สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ มาดูรถ Fortuner นะครับ ทาง SIA หรือว่าสยามอินเตอร์การประมูลนะครับ มีรถ Fortuner เข้ามาใหม่ๆเลยนะครับ เข้ามาล็อตใหม่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 500 กว่าคันนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าล็อตเนี้ยเยอะแบบเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็ล่าสุดตอนนี้นะฮะ คาดว่าน่าจะเหลือเพียงแค่ 400 กว่าคันเท่านั้นนะครับ เพราะว่าทันทีที่เปิดจองออกไปเนี่ยขายไปแล้วนะครับ100 กว่าคันซึ่ง Fortuner นะฮะต้องบอกว่าเป็นรถที่หายากแบบยากมากๆนะครับ ถ้าใครแบบหารถมือ 2 อยู่นะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า Fortuner เนี่ยหายากจริงๆนะครับ ก็คือทางด้านของ SIA นะฮะเขาได้เอาเข้ามาขายนะครับ เดี๋ยววันนี้กันเลซิ่งจะเล่าให้ฟังว่าทางด้านของ Fortuner รถกลุ่มเนี้ยเซตนี้นะครับเป็นรถประมาณไหนซื้อขายกันยังไงนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมที่ หน้าเพจของสยามอินเตอร์การประมูลได้เลยนะครับ ก็จะมีเฮียเอ็มนะครับเป็นประธานผู้บริหารของสยามอินเตอร์นะครับก็จะให้รายละเอียดเพิ่มเติมในจุดต่างๆด้วยนะครับวันนี้ทางการเลซิ่งก็เลยจะพามาเจาะลึกดูประเด็นนะครับว่าทางด้านของ Fortuner เนี่ยมีอะไรพิเศษที่เราควรทราบมั่งนะครับพามาเริ่มต้นดูจากทางด้านรุ่นแรกนะฮะเรื่องแรกเลยแล้วกันนะครับก็คือทางด้าน Fortuner กลุ่มนี้นะครับงวดอยู่ที่ประมาณนะครับ 8,000 ถึง 10,000 บาทเท่านั้นนะครับ หรือว่าตีกลมๆก็ตีสัก10,000นะครับบวกลบเล็กน้อยนะครับ คือเงื่อนไขในการขายเนี่ยเขาแจ้งมาว่าขายทุกเงื่อนไขนะครับทุกเงื่อนไขนี่คือทุกเงื่อนไขจริงๆนะครับราคารถเริ่มต้นอยู่ที่ 749,000 บาทนะครับอันนี้แล้วแต่สภาพของตัวรถด้วยนะครับ งวดเนี่ยอยู่ที่ 8,000 ถึง 10,000 บาทก็อยู่ที่สภาพของตัวรถด้วยนะครับบางคันสวยก็อาจจะงวด 9,000 10,000นะครับคันไหนขี้เหร่หน่อยก็อาจจะงวด 8,000 นะครับแต่ขี้เหร่ในที่นี้ก็ไม่ถึงขั้นว่าเป็นซากหรือว่าเป็นรถแบบ เกรดไม่ดีนะครับอันนี้ก็เกรดส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ใน AB อยู่นะครับก็ถือว่าเป็นรถที่คุณภาพสูงคุณภาพดีนะครับถ้าใครสนใจนะฮะก็ลองเข้าไปดูที่สยามอินเตอร์นะครับหรือว่าติดต่อทางช่องทางติดต่อต่างๆของสยามอินเตอร์การประมูลได้เลยนะครับเขามีระบบให้ผ่อนนะครับหรือใครจะซื้อเงินสดก็สามารถจะซื้อได้นะครับพามาดูประเด็นถัดมาเลยนะครับสำหรับประเด็นถัดมาก็เกี่ยวกับเรื่องของการซื้อรถซื้อลานะครับ แจ้งมาว่า Blacklist ก็ออกได้นะครับแต่เงื่อนไขต่างๆเดี๋ยวการซิ่งจะเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนนะครับเบื้องต้นถ้าใครอยากจะผ่อนรถกลุ่มนี้นะครับก็ขอให้รายได้ที่ประมาณ 20,000 บาทขึ้นไปนะครับ Blacklist ก็ออกได้นะครับแต่แนะนำว่าให้สอบถามก่อนนะฮะในกลุ่มที่เป็น Blacklist นะครับอาจจะมีเงื่อนไขประมาณว่าดาวเยอะไหมอะไรประมาณนี้หรืออาจจะต้องแบบอาชีพมั่นคงหน่อยนะฮะแล้วแต่นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับทางด้านของตัวเซลล์นะครับกับทางด้านของบริษัทเขาจะสอบถามเพื่อนๆสมาชิกนะครับก็แนะนำนะฮะว่าโทรไปสอบถามก่อนนะในคนที่ติดแบ็คลิสต์นะครับแต่ถ้าคนที่ไม่ติดแบ็คลิสต์เนี่ยขอให้นะครับอาชีพมั่นคงนะครับเงินเดือนอยู่ที่ประมาณสัก 20,000 ขึ้นนะฮะอันนี้ก็สามารถผ่อนได้เลยสบายๆนะครับสามารถจะเข้าไปเลือกได้เลยว่าเราแบบ ชอบรุ่นไหนนะครับรุ่นไหนที่เราซื้อได้นะฮะเพราะโอ้โหมีทั้ง400-500 คันเนี่ยก็จะมีทั้งสวยมากนะฮะสวยน้อยลงมาหน่อยนะฮะก็อยู่ที่เราเลือกแล้วกันนะครับว่าเราชอบประมาณไหนนะครับ ทีนี้พามาดูประเด็นถัดมานะครับประเด็นถัดมาก็เกี่ยวกับ Fortuner นะครับเป็นที่มานะฮะสำหรับทางด้านของเรื่องที่มาในรถกลุ่มนี้นะครับเป็นรถกลุ่มเช่าของหน่วยงานนะครับอันนี้คือที่มาของรถ Fortuner ทั้ง500 กว่าคันนี้นะครับ รถเช่าของหน่วยงานเนี่ยการซิ่งเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับรถเช่าของหน่วยงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถที่ใช้งานไม่หนักสักเท่าไหร่นะครับไม่ถึงกับว่าแบบโอ้โหต้องไปบรรทุกอะไรมากมายนะฮะอาจจะวิ่งไกลอยู่นะครับแต่ไม่ถึงขั้นว่าบรรทุกหนักไม่ถึงขั้นว่าแบบรถจะสมบุกสมบันแบบขี่ยกล้ออะไรไม่ใช่นะครับเขาก็ขี่ทางเรียบๆนี่แหละครับแล้วก็รถก็ใช้งานปกติทั่วไปนะครับบางทีก็เป็นระดับผู้บริหารใช้มั่งนะครับระดับ ผู้หญิงขับมั่งอะไรประมาณนี้ก็จะมีคละๆกันไปนะครับคือมีแต่รถแบบว่า มาตรฐานนะครับสวยมากสวยน้อยแล้วแต่นะครับแต่รถขี้เหร่น่ะผมว่ากลุ่มนี้ไม่มีนะฮะไม่มีถึงขั้นว่าขี้เหร่ว่าอย่างนั้นนะครับ ทีนี้พามาเจาะเรื่องประเด็นถัดมานะครับเกี่ยวกับเรื่องของสภาพรถนะครับว่าสภาพรถกลุ่มนี้เป็นยังไงนะครับ รถกลุ่มนี้ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นกลุ่ม A กับกลุ่ม B นะครับไมล์เนี่ยแจ้งมาว่า 100,000 ขึ้นไปนะครับแต่ส่วนใหญ่นะฮะอันนี้แจ้งอย่างนี้นะส่วนใหญ่ตอนนี้นะครับไมล์ 200,000 ขึ้นทั้งนั้นนะครับเพราะไอ้ไมล์แสนโลเนี่ยคาดว่าน่าจะหมดภายในไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองนะครับตอนนี้ก็จะอยู่ที่ไมล์ 200,000 โลซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นไมล์ที่ไม่ได้เยอะแยะมากมายนะครับ 200,000 โลเนี่ยยังพอรับได้นะเพราะว่ารถกลุ่มนี้นะครับเป็นรถกลุ่มเช่าและกลุ่มเช่าเนี่ยคือเขาเข้าศูนย์บริการตลอดนะครับประกันก็เป็นประกันภัยชั้นหนึ่งอ่ะคือรถเช็คศูนย์ตลอดนะครับรถพวกนี้ก็เลยไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องของการแบบว่ารถไม่ดีไม่เคยเช็คไม่เคยซ่อมอะไรพวกนี้ไม่มีนะฮะอันนี้คือซ่อมแบบซ่อมดีตลอดว่าอย่างนั้นนะครับก็เลยการเรซซิ่งมองว่าเป็นรถที่ยังอยู่ในกลุ่มที่น่าสนใจแบบมากๆอยู่นะครับถ้าใครแบบซื้อไปใช้อ่ะหายห่วงแน่นอนนะครับ ทีนี้พามาพูดคุยเรื่อง Fortuner รถรุ่นนี้ฮะการเรซซิ่งจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับว่า Fortuner 2.4V ปี 2016 เนี่ย ตัวนี้นะครับมีที่ไปที่มาประมาณไหนคืออันนี้เป็นรุ่นประมาณไหนว่าอย่างนั้นนะครับที่เข้ามาใหม่เนี่ยประมาณ500กว่าคันนี้นะครับ คือ Fortuner ตัวนี้นะครับเป็นตัว 2.4 ก็คือเครื่อง 2004 นะครับเป็นตัว V เป็นดีเซลนะครับเครื่องดีเซล 2.4 นะครับเป็นปี 2016 รถกลุ่มนี้นะครับเขาจริงๆเขาจะเพื่อนๆสมาชิกหลายท่านก็คงจะสับสนนะระหว่าง 16 กับ 17 นะครับจริงๆแทบจะเหมือนกันนะ 16 กับ 17 เนี่ยต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นนะครับแต่ตัว 16 เนี่ยออกมาเขาจะเป็นขับเคลื่อน 2 ล้อทั้งหมดนะครับอาจจะเป็นขับเคลื่อน 2 ล้อทั้งหมดและเครื่อง 2.4 นะครับเขาจะออกมาน่าจะเป็นรุ่นเนี้ยนะฮะ2016 แต่ 2017 เขาจะมีตัวที่เป็น 4 wheel เข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะครับก็จะมีรุ่นปรับปรุงอะไรของเขาไปเล็กๆน้อยๆแต่หลักๆแล้วนะฮะก็แหมแทบจะเรียกได้ว่าคล้ายกันเลยนะครับ 16 กับ 17 ทางการซิ่งก็เลยมองว่านะฮะน่าจะแหมเรียกว่าเป็นรุ่นเดียวกันก็ได้นะฮะว่าอย่างนั้น สำหรับตัวที่มีอยู่ในสต็อกนี้นะฮะทั้งหมดนะครับเป็นรุ่นนี้เลยนะครับก็คือ 2.4 V Auto นะครับเป็นเครื่องดีเซล แล้วก็ปี 2016 ทั้งหมดนะครับเป็นรถกลุ่มเช่าจากที่ดูจากลายสติกเกอร์นะฮะที่มีแปะเนี่ยบางคันนะฮะก็จะเป็นรถแบบว่า ของธนาคารก็มีฮะว่าอย่างนั้นนะฮะก็จะมีของทางธนาคารออมสินนะครับอันนี้ขออนุญาตเอ่ยนะครับเพราะว่าเห็นมีสติกเกอร์แปะอยู่ข้างๆรถนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มรถธนาคารเนี่ยเราก็เดาได้นะครับว่าก็เป็นรถประจำสาขาเนี่ยแหละครับเขาก็คงไม่ได้ขี่สมบุกสมบันอะไรมากมายหรอกครับก็เป็นรถที่วิ่งไปหาลูกค้านะครับบางทีออกนั่นออกนี่มั่งนะครับกลุ่มรถธนาคารเขาก็ขับอยู่แค่เท่านี้แหละฮะไม่ได้บรรทุกหนักไม่ได้ขับอะไรแย่นะครับ คันมีคันที่เคยชนมามั่งเคยจิ้มมามั่งเคยแตะมามั่งนะครับก็มีประกันภัยชั้นหนึ่งครอบคลุมอยู่แล้วก็คิดว่าเขาน่าจะซ่อมอย่างดีนะครับอาจจะเป็นการเปลี่ยนอะไหล่แทบจะทั้งหมดนะฮะเพราะประกันภัยชั้นหนึ่งเขาไม่ค่อยซ่อมนะฮะเวลามันแตะๆมาเขาก็เปลี่ยนอะไหล่หมดเลยนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของความน่าใช้นะครับกันเรสซิ่งสรุปให้ฟังเลยนะครับว่า Fortuner เนี่ยน่าใช้ไหมนะครับสรุปเป็นประเด็นเลย เรื่องแรกก็คืองวดถูกนะครับ Fortuner รุ่นเนี้ยถูกจริงนะฮะถ้าบอกว่างวด 8,000 เนี่ยเอาจริงนะเพื่อนๆสมาชิกแบบถ้าไปซื้อรถ D-Max อะประมาณสัก 2010 ต้นๆนะครับงวดก็ 8,000 แล้วนะครับแต่นี่ได้ Fortuner อะ Fortuner งวด 8,000 9,000 เนี่ยกันเรสซิ่งมองว่าน่าสนใจนะครับแล้วตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลนะครับก็ถือว่าเป็นเครื่องที่ประหยัดนะครับเข้ากับยุคสมัย แล้วก็ต่อมาเป็นรุ่นหายากอันนี้แหมถ้าใครหา Fortuner อยู่ต้องบอกว่าหายากจริงๆนะครับขนาดโชว์รูมต่างๆก็แทบจะไม่เหลือแล้วนะครับในเต็นท์เนี่ยหายากจริงๆเรื่องถัดมาเรื่องของสภาพเช็คศูนย์นะครับรถในกลุ่มเนี้ยเขามีประกันภัยอย่างดีนะครับเขาเข้าศูนย์บริการตลอดนะครับถ้าคันไหนมีแตะมีชนมา ก็สามารถจะเปลี่ยนอะไหล่ตั้งแต่ตอนนั้นเลยก็เลยมองว่ารถเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีเสมอนะครับเรื่องต่อมาก็เกี่ยวกับเรื่องของการผ่อนนะครับถ้าใครติดแบ็คลิสต์บูโรอะไรพวกนี้ก็สามารถจะผ่อนได้แต่อันนี้อย่าลืมนะครับถ้าใครติดแบ็คลิสต์บูโรนะโทรไปสอบถามก่อนนะครับหรือว่าติดต่อทาง SIA ก่อนนะฮะทาง Facebook ก็ได้พิมพ์ว่าผ่อนนะครับก็จะดูดเข้าไปในระบบนะฮะว่าอย่างนั้นเขาก็จะมีพนักงานนะครับมีทีมงานติดต่อเพื่อนสมาชิกอย่าลืมนะฮะถ้าใครติดแบ็คลิสต์บูโรนะฮะไม่ใช่ว่าโอ้โหจะ แบบอาจจะซื้อง่ายๆนะฮะแต่บางทีเราก็ต้องมีคุณสมบัติส่วนตัวเราด้วยนะครับในการที่จะซื้อรถซื้อลานะครับอันนี้ก็คร่าวๆนะฮะสำหรับข้อดีเนี่ยกันเรสซิ่งประเมินให้ฟังนะครับว่า Fortuner งวด 8,000 9,000 ถึง 10,000 น่าซื้อไหมบอกเลยนะฮะว่าน่าซื้อถ้าใครแบบเปรียบเทียบนะฮะกับรถเก๋งอย่างเงี้ยนะครับถ้าใครหาซื้อรถเก๋งเนี่ยแล้วแบบ อยากได้รถใหญ่ๆหน่อย Fortuner เนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีมากๆนะครับแล้วนี่คือรถที่มีการนะครับ search หามากที่สุดนะฮะแต่ก็ดันมีน้อยนะครับในเต็นท์เนี่ยมีน้อยแบบมากๆแล้วราคาเขาไม่ได้ขายประมาณนี้นะ 740,000 750,000 ไม่มีนะครับ นู่นเลยนะฮะแบบ 800,000 900,000 ล้านหนึ่งเลยนะครับ Fortuner คือรถที่ราคา ต้องเรียกว่าแข็งที่สุดนะครับในตลาดบ้านเรานะฮะถ้าพูดตามภาษาบ้านๆเลยนะเห็นรุ่นอื่นๆนะที่ว่าราคาไม่ค่อยตกนะฮะ Fortuner เนี่ยคือรุ่นที่แทบจะไม่ตกเลยนะครับตกตามเรื่องตามราวตามปีไปนะครับแต่ถ้าถามว่าราคาเนี่ยเปรียบเทียบนะครับกับรถรุ่นอื่นๆเนี่ย Fortuner ยังราคาแข็งที่สุดนะฮะเป็นที่นิยมสูงที่สุดนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อ SIA สยามอินเตอร์การประมูลได้เลยนะครับวันนี้ขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ